สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ว่างจัดค่ะ ลูกสาวไปทำหมันแล้วนะ ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็จะอยู่กับคุณหมอประมาณ1อาทิตย์นะคะ ว่างจัดค่ะ สมองปลอดโปร่งค่ะ เมื่อวานไปเลาะมานะคะ ก็เลยจะมา ตกแต่งบ้านช่องนะคะเพื่อนๆ ตกแต่งตามงบแบบประหยัดนะคะ DIY ค่ะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้ไทยก็ ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ปัดปัดฝุ่นนะคะ ที่เราอาจจะคิดว่ายักไย่หรือว่าฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกาะอยู่ตามขอบเนาะ ไทยจะติด ตรงหลุมฝ้านะคะ ตามขอบนะคะ ที่ เป็นตัวตกแต่งขอบฝ้านะคะ ขอบหลุมฝ้าเนี่ยนะคะ ก็เป็นสินค้าจาก DIY เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพื่อการ ติด แน่นทนทานเนาะ ไทยคิดเองนะอันเนี้ย ไทยก็เลยทำความสะอาดนิดนึงเนาะ ตอนแรกไทยก็เอาไม้กวาดกวาดกวาดนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่อยากโชว์ไอตอนที่เอาไม้กวาดกวาดกวาดนะคะ มันกระไรอยู่นะ <laughs> แต่เบื้องหลังนั่นแหละ เบื้องหลังคือไม้กวาดนั่นแหละ อันดับแรก <laughs> นะ อันดับสองก็คือนี่แหละ เพื่อหน้าตา ก็เอาผ้านะคะ ผ้าแห้งเราธรรมดาเนี่ยค่ะ มาพยายามเช็ดให้มัน ทั้งขอบเนาะเพื่อนๆ ให้มันไล่ฝุ่นไล่หยักใยอะไรที่คิดว่ามันเกาะหนาๆก็ปัดปัดไป มาชมด้วยกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ที่ไทยจะมาติดตรง หลุมเพดานฝ้านะคะ เพื่อเป็นการ ตกแต่งง่ายๆนะคะ ลองดูซิว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ ความบางนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ มีกาวนะคะเนี่ยค่ะ แกะตัวนี้แล้วก็ไปติด แล้วก็สามารถที่จะตัดได้เนี่ยค่ะ ข้อดีของเขาก็คือตัดได้นะคะว่า หลุมฝ้าเพดานของเราเนี่ย มัน ขนาดสั้นขนาดยาว ความยาวความกว้างแค่ไหนนะคะ ไทยเขาจะติดแค่ขอบๆอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าไทยติดทั้งตัวฝ้าเต็มตรง ตรงหลุมอะค่ะ มันดูจะเป็นแบบ เทอะทะใหญ่ไปนะคะ ไทยก็จะใช้แค่ ตัวข้างๆนะคะ ตัวข้างๆหลุมนะคะ เขาเรียกว่าขอบหลุมนะคะเนาะแล้วก็มันสามารถตัดได้นะคะ ส่วนสรรพคุณนะคะ อันนี้ไทยซื้อที่ DIY นะคะ สรรพคุณก็ เหมือนที่เขาบอกเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็คือ Self Adhesive Decoration Tile นะคะ ก็เป็น กระเบื้องกาวที่สามารถที่จะตกแต่งเองได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ durable and high quality นะคะ ก็คือ ทนทานแล้วก็มีคุณภาพสูงนะคะเออจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู <laughs> แล้วก็ easy installation นะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นการติดตั้งง่ายหรือเปล่านะคะ มาดูกันสิเนาะ suitable for many places นะคะ ก็คือ เหมาะสำหรับที่ต่างๆนะคะเพื่อนๆ เราลองมาดูสิ เราจะติดตั้ง กับหลุมฝ้ามันเหมาะไหม จริงๆอ่ะเขาบอกว่า ตามห้องน้ำห้องครัวอะไรก็ได้หมดนะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ในภาพเขาเนาะ เนี่ย เดี๋ยวไทยจะให้ดู โอ้ฝั่งนี้ก็มี อันนี้นะคะก็คือ waterproof นะคะ ก็คือ กันน้ำนะคะ แล้วก็กันความร้อน กัน พวก เขาเรียกว่าอะไรกันชื้นอ่ะเพื่อนๆ moisture proof นะ แล้วก็ ทำความสะอาดง่าย ลองดูสิ จะเปลืองไหม แล้วจะสวยงามไหม เนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเพื่อนๆ ไทยไปซื้อมานะคะที่ โลตัสในเมืองนะคะ ไปแบบ อยากได้อย่างอื่นค่ะ แต่ไปเจอตัวนี้ แล้วมันเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ ถุงหนึ่งมีแค่แผ่นเดียวนะคะเพื่อนๆ ราคาจำไม่ได้นะ ปกติไม่ได้สนใจราคาหรอกถ้าถูกใจนี่คือคว้ามาเลย ก็มันมีอยู่แค่4ถุง ไทยก็คว้ามานะคะ ก็ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปซื้อ มันไม่พออยู่แล้วแหละเพื่อนๆ เพราะว่า วันนี้จะทำตรงหลุม ในห้องรับแขกนะคะ มันค่อนข้างกว้างนะคะ ไทยไม่ได้ทำตรงหลุมตรงเพดานข้างบนนะคะ ไทย ใส่ตรงหลุมขอบนะคะเพื่อนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราใส่เป็นหลุมเต็มฝ้าเลยค่ะ มันจะดูแบบ เทอะทะไปเนาะ ไทยว่าไทยก็เลยจะใส่แค่หลุมข้างๆอะค่ะ เนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไปวัด ความลึกของหลุมดูค่ะว่ามันประมาณกี่เซนเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะได้กะถูกว่ามันอยู่ที่ กี่เส้น ตัวแผ่นนั้นนะคะ
ไปวัดมาเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ
เนาะมาดูกันค่ะ
มันจะประมาณ9เซนนะคะเนี่ยค่ะ แต่ เมื่อกี้ไทยลองวัดดูแล้วนะคะถ้าเป็น4ช่องนะคะเพื่อนๆ4ช่องที่เราจะตัดนะคะมันจะประมาณ9เซนครึ่งนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเราจะเอาแค่3ช่องดี3ช่องก็ประมาณ7นะคะ เราก็ ต้องเว้นตรงหลุมพื้นที่ตรงหลุมนิดนึงเพราะไม่งั้นนะคะถ้าเอา4ช่องนะคะ เกือบจะพอดีแล้วเชียว ถ้าเราเอาสี่ช่องนะคะมัน จะเลยมา5เซนนะคะ5เซนนี่แล้วก็5เซนมันก็จะแบบว่า เหมือนมันจะลอยออกมา นอกกรอบอะค่ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมัน จะดูทะแม่งทะแม่งอะเนาะไทยว่า มันจะดูทะแม่งมันก็เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ คือถ้า4ช่องอะมันประมาณ9เซนครึ่ง แต่ถ้า3อะมันจะประมาณ7มันก็ช่องก็จะเหลืออยู่ เนี่ยค่ะ ประมาณ3เซนเอาไงดีเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยคิดหนักเลยนี่โอ้ย ตัดสินใจแล้วค่ะเพื่อนๆมันยาวแล้วมันโผล่ หลุดช่องมาตั้งครึ่งเซนนะคะ เดี๋ยวเราเอาแค่3ช่องดีกว่าเดี๋ยวเราตัดแล้วเดี๋ยว เราไปลองติดกันดูนะคะเพื่อนๆตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นกับผลงานนะคะอยากรู้ว่ามันจะ สวยงามไหมอ่ะ ตัดแล้วนะ โอเคเพื่อนๆมันจะประมาณนี้นะนี่ ตัดแล้วนะขนาดเขามีช่องให้ก็ยังมือสั่นนะ <laughs> ไปค่ะเราไปติดกันดู <laughs> มันขัดใจค่ะเพื่อนๆดูสิ มันเหลือช่องข้างบนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเวลาเรามองจากตัวห้องบ้านของเราอ่ะ มันก็มองดูแปลกๆนะเพื่อนๆคือแบบ ไทยก็อยากให้มันเต็มมากเลยอ่ะคือ มัน9 ครึ่งอ่ะ9 เซนครึ่ง แล้วอันเนี้ยนี่คือขอบแล้วนะคะเนี่ย แล้วมันเหลืออันเนี้ยมันเหลือเหมือนแบบ เพื่อนๆลองดูมันไม่ได้อีกช่องหนึ่งนะแต่มันจะลอยออกมานะแต่ไทยรู้สึกว่า ถ้ามันลอยออกมานิดนึงอะคงไม่เป็นไรค่ะแต่ขอบอก พระเจ้า มันแน่นชิบป๋งเลยเมื่อกี้อะไทย แกะนี่ดูแล้ว เนี่ย แกะแล้วมันแหว่งด้วยแหละนิดนึง คือใจอะมันขัดตรงช่องนั้นนะคะเพื่อนๆอยากจะใส่ให้มันเต็มเลยแต่มันจะล้นมานิดนึงแต่ไทยรู้ว่า มันล้นมามันดูไม่น่าเกลียดเพราะมันนิดหนึ่งแล้วตัวกาวของเขานะพระเจ้า แน่นมาก <laughs> เอาไงดีเพื่อนๆเนี่ยเวลามองไกลๆอ่ะ มันขัดใจอยู่นะ ไอช่องข้างบนอ่ะมันยังเหลือไง ไทยว่าถ้าเต็มอาจจะดูสวยกว่าแล้วมันจะล้นมาด้านล่างตรงนี้เนาะ นิดหนึ่งแต่ก็โอเคนะ มันล้นมานิดเดียวอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลองใหม่เสียแผ่นนะแพงด้วยแหละ
เพื่อน
ลองใหม่
ดู
ไทยยอมเสีย3แผ่นนะคะเพื่อนๆดูสิยอมไปแกะมานะคะแล้วแบบว่ากาวเขานะคะแน่นมาก ไอตอนแกะกระดาษออกน่ะ ง่ายมากๆแต่พอติดแล้วนะคะพระเจ้านี่ดู ตัวฝ้านะคะออกมาด้วย คือไทยรู้สึกว่าช่องมันเหลือมันดูสวยกว่านี้ได้อีกอ่ะเพื่อนๆแล้ว ให้มันเหลือโผล่จากหลุมมานิดนึงก็ช่างมันเถอะเพราะไทยคิดว่ามันน่าจะดีกว่ามันดูดีกว่านี้นะคะ นี่เดี๋ยวไทยพามาดู ไอตัวที่ไทยแกะเนี่ย เพื่อนๆดู แล้วไทยเอา ไม้บรรทัดนะเพื่อนๆไม้บรรทัด แกะน่ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดู คือบอกเลยว่า กาวเขาดีมาก <laughs> คือพยายามติดแล้วอย่า ให้ต้องแกะคือต้องเอาความแม่นยำเลยนะคะเพื่อนๆติดแล้วต้องแม่นยำนะคะแล้วติดแล้วตัดสินใจติดแล้ว ต้องแน่ใจว่า ฉันพอใจนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าติดแล้วไม่ถูกใจแล้วนี่ถ้าแกะออกมามันจะเป็นเช่นนี้นะ แต่ไทยดูแล้วผลงานเนี้ยไทยพอใจนะเพื่อนๆแต่ไทยแค่ ไม่อยากได้3แนวนะไทยคิดว่า อีกแนวหนึ่งอ่ะไทยจะเอาเป็น4แนวเลยก็เดี๋ยวไทยจะเอามีดมาเซาะอันนี้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย <laughs> สงสัยวันนี้จะเป็นแค่ซ่อมนะ <laughs> จะเป็นแค่ทดลองนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอแซะตัวนี้ก่อนนะ <laughs>
ตอนนี้ก็มาตัดเป็น4แถวนะคะเพื่อนๆก็ มาเริ่มตัดกันเลยค่ะคือดูเหมือนตัดง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะคะมันเป็นเหมือน ช่องสี่เหลี่ยมเนาะแล้วบางทีมันเป็นกาวค่ะมันจะติดตะกุกตะกักอะค่ะก็ค่อยๆตัดไปค่ะก็ตัดสินใจแล้ว4แถวจ้า ก็มาเริ่มติดกันเลยค่ะ4แถวนะคะเวลาเราแกะ กระดาษ สีขาวจากตัวแผ่นกาวออกนะคะเพื่อนๆ บอกเลยห้ามร่วงนะร่วงแล้วแบบ แปะ แปะแบบดึงยากนะคะคือแบบเสียแผ่นเลยแหละ แล้วก็พยายามติดด้วยความแม่นยำแล้วก็ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะให้มันต่อกัน ให้มันดีที่สุดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเรารู้แล้วว่าการติดแผ่นแรกมันทำให้เรามีประสบการณ์นะคะเพื่อนๆว่า กาวเขานี่แบบว่ามันสุดยอดจริงๆนะ เนาะก็ค่อยๆติดไปค่ะเดี๋ยวมาดูผลงานด้วยกันนะคะ คือแบบ แน่นมากพระเจ้าจอร์จ
ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะ คือมันเย็นแล้วนะคะ คือตอนกลางวันนะมันร้อนนะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ไทยไม่อยากเปิดแอร์เนาะ เพราะไทยคิดว่าเวลาเราติดอันนี้เราก็ พยายามที่จะ อย่าเพิ่งเปิดแอร์เนาะ ไทยก็เปิดพัดลมอะค่ะ ก็4แถว หมดแล้ว เหลือ3แถว จะต่อกันดีไหมหนอ หรือว่ารอใช้อันเศษทีหลัง เป็นไงคะเพื่อนๆผ่านไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อของค่ะ <laughs>